สวัสดีครับ uutrader จาก UU School Trading ครับ Lua Script IQ Option คลิปนี้ครับจะแนะนำวิธีการ เขียนสคริปต์นะครับ Pivot Price นะครับ Pivot Price คืออะไร Pivot Price ก็คือส่วนที่ เป็นจุดหมุนนะครับขออนุญาตใช้ปากกา จุดหมุนนะครับที่เกิดจากยกตัวอย่างนะ ลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็กลับขึ้นไปแบบนี้ ก็จะเกิดจุดหมุนตรงนี้นะครับจุดหมุนตรงนี้เขาเรียกว่า Pivot Low นะครับ Pivot Low อ่า Pivot Low ก็คือราคาต่ำสุดนะส่วนด้านบนตรงนี้นะครับพลิกขึ้นไปอย่างนี้นะยกตัวอย่างนะครับด้านบนตรงนี้ตรงนี้ก็เรียกว่า Pivot High นะครับ แบบนี้นะ Pivot Low Pivot High พวกนี้เอาไปทำอะไรนะครับก็คือจะเอาไปเป็นแนวรับแนวต้านก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไว้ตี trend line ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปทำเป็น Indicator Zigzag ก็ได้นะครับก็เดิมนะครับตัว เอ โอ Divergence นะครับ กับตัว อาร์ เอส ไอ Divergence นะครับตัวนี้ สองตัวนี้นะครับเราจะใช้ตัว Pivot เนี่ยเป็นลักษณะของตัว Fractal นะครับใช้ Fractal ก็คือ ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย Fractal ผมเขียนให้เสร็จก่อน ก็คือฝั่งที่เป็นด้าน ด้านขวากับด้านซ้ายเนี่ยก็คือจะเกิด อ ของแท่งเทียนเนี่ยก็คือเกิดเท่าๆกันนะครับสมมติว่าเราใส่ Fractal ห้านะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งด้านซ้ายกับฝั่งด้านขวาก็จะเป็นสองกับสองนะครับแล้วก็จะมีจุดสูงสุดอยู่อันหนึ่งนะครับแบบนี้นะก็คือหนึ่งบวก สองบวกสองเป็นห้านะครับถ้า Fractal เจ็ดก็จะเป็นหนึ่งบวกสาม แล้วก็บวกสามนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ custom นะครับ custom เงื่อนไขสำหรับการใช้ตัว Pivot เนี่ยทำอย่างไรนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับเพราะว่าผมได้ทำเอาไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดู source code กันเลยนะครับ เพื่อนๆเทรดเดอร์สามารถที่จะพิมพ์ตามได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ได้มีความยากเท่าไหร่นะครับ Pivot Price Pivot Price เดี๋ยวประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะครับที่เราจะนำไปใช้ทำงานนะครับในอนาคตก็คือเราสามารถที่จะเอาไปสร้างเป็น pattern ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Harmonic Pattern นะครับหรือว่า Elliott Wave นะครับพวกนี้สามารถที่จะใช้ตัว Pivot Price เนี่ยได้หมดนะครับแต่ว่าเราจะต้องไปสร้างเงื่อนไข ต่างๆให้ได้ก่อนนะครับเราถึงจะเอาไป เอาไปทำเป็นเขียนเป็นตัวสคริปต์ได้นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมเปิด source code มานะครับ บรรทัดแรกนะครับผมก็จะเพิ่มเป็นการสร้างตัวแปร period L นะครับก็คือด้านซ้ายนั่นเองผมกำหนดเป็นเลขสี่นะครับ แล้วก็ period ด้านขวาเป็น R นะครับก็คือผมกำหนดเป็นเลขสามนะครับในสคริปต์ชุดนี้วิธีการคำนวณจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึง เผื่อเพื่อนๆได้เอาไปปรับใช้งานนะครับด้านขวานี่ก็คืออ่าก็คือตำแหน่งที่ศูนย์อ่า ศูนย์ก็คือนี้นะครับแท่งเทียนนี้ศูนย์แท่งเทียนที่หนึ่งคือนี้นะครับสมมุติว่านี่คือแท่งเทียนนะครับผมวาด เป็นแบบนี้แล้วกันแท่งเทียนที่สองจะอยู่นี้นะสอง ส่วนแท่งเทียนที่สามจะอยู่ตรงตำแหน่งประมาณนี้นะครับเป็นเราวาดคร่าวๆนะ สาม สี่ ตรงนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสาม สี่ ห้า หกนะครับจำภาพนี้ไว้นะครับ เราจะแบ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็แบ่งอย่างนี้อ่านี่ ฝั่งด้านขวาตามสมการตามสูตรตามฟังก์ชันที่เขียนในวันนี้นะครับ ก็คือฝั่งนี้ก็คือเราจะยึด เอามาเป็นคำนวณก็คือเลขสามนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเลขสี่ แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือ L ฝั่งนี้ก็คือ R นะครับ ทีนี้จุดที่เราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์เพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือตำแหน่งของ จุดสูงสุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ผม mark เอาไว้ขออนุญาตเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ ตรงนี้ เราสามารถที่จะขยับมาใช้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้ง่ายหรือ สะดวกก็แล้วแต่นะครับ ในการที่จะสร้างเงื่อนไขตรงนี้เราไปทำเองนะครับ สามารถที่จะปรับ ประยุกต์ได้เลยนะ ทีนี้ตามสูตรนี้ผมใช้ จุดสูงสุดก็คือเป็นตำแหน่งของฝั่งด้าน R นะครับ ก็คือตำแหน่งที่สองตามตามสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวผม ขยับตรงนี้นิดนึงนะ ดูฟังก์ชัน pivot high high price ก่อนนะครับ ก็คือด้านบนเนาะ แล้วก็จะมีฟังก์ชัน pivot low low price ก็คือส่วนที่อยู่ด้านล่างนะครับ เงื่อนไขที่เราจะเพิ่มเติมเนี่ยก็คือส่วนนี้นะครับนี่เราไปปรับได้นะครับ เราจะปรับยังไงก็แล้วแต่นะได้หมดก็คืออาจจะเป็นแท่งแดงแดงแดง มาก่อนหรือไม่ หรือจะเป็นแท่งเขียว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 สีแท่งมาก่อนหรือไม่ เราใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเราก็เพิ่มตรงนี้ได้ and เข้าไปตรงนี้ก็ได้นะอีกก็เราก็ใส่เงื่อนไขเข้าไปเงื่อนไขอะไรเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมทำเป็นอ่าเป็นสคริปต์เริ่มต้นให้ดูนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้เพื่อนๆเทรดเดอร์จะได้นำไป ไปพัฒนาต่อ ฟังก์ชันนี้นะครับผ่านพารามิเตอร์นะครับก็คือผ่านผ่าน L นะครับแล้วก็ผ่าน R เข้าไปนะครับ โดยที่ เราจะ for loop นะครับ i ก็คือเริ่มต้นจากศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ก็คือนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง พอดีเราลบออกไปสองตำแหน่งนะครับ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้ราคาสูงสุดเนี่ยก็คือให้อยู่โดดๆเดี่ยวๆนะฮะก็คือตำแหน่งที่ เลขสองตรงนี้นะครับ ก็คือสาม ดูนะฮะผมแทนค่า r เข้าไปก็คือสามลบหนึ่งก็คือเท่ากับ สอง เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่สองเนี่ยตามสมการนี้นะครับก็คือจะต้องมากกว่า high อ่า high ที่เริ่มต้นจาก ศูนย์นะครับก็คือ high ศูนย์ก็คือนี้ มากกว่า high หนึ่งก็คือนี้เพราะฉะนั้น สมการนี้ก็คือตามภาพอันนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเทรดเดอร์ไม่เข้าใจอีกนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราไม่แยกแยกก็ได้นะครับ เราก็ไปแยกเอานะครับอันนี้ผมทำเป็นสคริปต์เริ่มต้นให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่าง ลบตรงนี้ออก ทีนี้ฝั่งด้าน ฝั่งด้านด้านซ้ายล่ะ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ผมก็เริ่มจาก R ก็คือตำแหน่งที่สาม J เท่ากับ R นะครับแล้วก็หนึ่งบวก R ลบหนึ่งนะครับ เอาซ้ายขวามาบวกกันแล้วลบออกหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ เลขหกสุดท้ายพอดีนะก็คือเจ็ด เจ็ดลบหนึ่งเหลือหกทีนี้พอเข้าสมการนะครับอพอเข้าสูตรสมการตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดราคาสูงสุดก็คือ R สองเนี่ยนะสาม ลบหนึ่งก็เหลือสอง สองมากกว่า high ก็เลยไล่จาก J ไปนะ J ก็ตั้งแต่ อ่า J ตั้งแต่ R ก็คือเลขสามเนาะ ดูนะตรงนี้จะมีความสลับซับซ้อนนิดนึงนะก็คือสาม สี่ ห้า หกเพราะฉะนั้นตำแหน่งบนสุดก็คือจะต้องมากกว่าตำแหน่งของ period L ทั้งหมดทุกตัวนะครับทั้ง สี่ ตัวนะครับ แล้วเราปรับอย่างอื่นได้ไหม ตรงนี้เงื่อนไขตรงนี้สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับตรงนี้ที่ผม mark เอาไว้เนี่ย ปรับได้เลยนะฮะใครจะเอาไปใช้ลักษณะของแท่งเทียนเขียวสีแท่งก็ได้นะ แท่งเทียนแดงสีแท่งเขียนใส่ได้หมดนะครับ ตรงนี้นะครับสองจุดนี้สำหรับฟังก์ชันที่เป็น pivot high high นะครับ ตรงนี้นะ ไปต่อนะครับหลักการเดียวกัน ลบเลยนะฮะหลักการเดียวกัน เรามาหา pivot low low นะครับ pivot low low หลักการเดียวกันเหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนะเปลี่ยนจากด้านบนมาอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้ ผมจะ ตรงนี้ทันหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ผมก็จะเอาอย่างนี้อ่านี่ค้างไว้นิดนึงนะเผื่อได้พิมพ์ตามนะครับ เหมือนเดิมนะตรงนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้อธิบายนะเมื่อเราเงื่อนไขมันเป็นจริงแล้วเราก็บันทึกศูนย์นะครับ ถ้า มันไม่จริงก็ให้บันทึกหนึ่ง นะครับ ทั้งฝั่งที่ฝั่งด้านขวาแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บมาซอสเรียงลำดับนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ถ้าเกิดว่ามีเลขหนึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือให้เราก็คืน R กลับมานะครับ หลักการนี้เอาไว้ตรวจเช็คนะครับ จริงๆอาจจะมีวิธีอื่นที่ง่ายกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็คิดไม่ออกนะครับ ก็เอาคร่าวๆก่อน จากนั้นเสร็จปุ๊บเรามาทดลองพอตนะครับนี่ plot plot โดย สั่งว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงเสร็จปุ๊บเราก็คืนค่า ราคาสูงสุดกลับมานะครับ ที่ตำแหน่งที่ period R นะครับนี่ อันนี้นะครับ pivot high high price นะครับ แล้วก็ pivot low low price เนี่ยก็คืนตัว low แล้วก็ตำแหน่งของ period R กลับมานะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็มาพอตนะครับ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คืออ่า ก็คือตรงตำแหน่งจะตรงเป๊ะนะครับ ทีนี้ตอนเวลาเราไปคำนวณเนี่ยอ่า ตอนเวลาเราไปคำนวณเพื่อที่จะหา divergence หรือจะไปคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะมองภาพไม่ออกอ่าผมทำงี้นะปุ๊บเนี่ยมันจะขยับไปหนึ่งตำแหน่ง ถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าเราจะหลงนะเราก็ย้อนกลับมาแล้วก็ใส่ให้มันย้อนกลับมาแบบผมนี่ก็ได้นะครับ ก็คือ period R เนี่ยลบ period R บวกหนึ่งนะครับ บึ๊บมันก็จะตรงตำแหน่งพอดีนะครับ อลองไล่เช็คดูนะครับ ทีนี้ลูกศรเนี่ยเอาไว้เทรดได้หรือเปล่ามันเทรดไม่ได้นะครับมันเอาไปเทรดเทรดไม่ได้ แต่เอาไว้ระบุจุดสูงจุดต่ำสุดนะครับ สิ่งจุดที่เราต้องการตามเงื่อนไขอันนี้นะครับ ตามเงื่อนไขที่เรา mark เอาไว้นะครับ เป็นลักษณะของ fractal ที่สามารถกำหนดซ้ายกับขวาได้นะครับ หรือเรียกว่า pivot high กับ pivot low นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ทำความเข้าใจนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ตัว เปรียบเทียบนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว pivot oscillator นะครับ ที่เอาไว้ใช้ใน การเขียน divergence นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ